การใช้งาน Arduino ควบคุมบอร์ดรีเลย์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้สูงเพียงพอสำหรับการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ กำลังไฟฟ้าสูงๆ ให้ทำงานได้ เช่น มอเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ชนิดต่างๆนะครับ จึงจำเป็นจะต้องใช้รีเลย์หรือบอร์ดขับรีเลย์เป็นตัวกลางในการควบคุมการทำงาน การเข้าใจหลักการทำงานและการใช้งานรีเลย์เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการประยุกต์ใช้ ในระบบควบคุมอัตโนมัติ
รีเลย์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสวิตช์สำหรับตัดต่อในวงจรควบคุมอัตโนมัติ ซึ่งหลักการทำงานของรีเลย์จะทำงานโดยการป้อนไฟฟ้าให้กับขดลวด เพื่อเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าให้เป็นสนามแม่เหล็ก ไปใช้สำหรับดูดหน้าสัมผัส ให้เปลี่ยนทิศทางการไหลของไฟฟ้า
การเขียนโปรแกรมควบคุมรีเลย์ เกี่ยวข้องกับการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ เช่น Arduino เพื่อส่งสัญญาณดิจิตอลไปควบคุมการทำงานของรีเลย์ ที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดวงจรไฟฟ้ากำลังสูง การเขียนโปรแกรมจะกำหนดเวลาและการทำงานของรีเลย์ตามความต้องการของระบบ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เลือกบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์และรีเลย์ สอง เชื่อมต่ออุปกรณ์ สาม เขียนโปรแกรม สี่ อัปโหลดโปรแกรม ห้า ทดสอบ
เรียนรู้เพิ่มเติม สามร้อยหกสิบ องศาได้ที่ YouTube Facebook Google Site Classroom ขอบคุณครับ Goodbye.